ในโลกที่เรามองเห็น ยังมีสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็น เสียงกระซิบจากความมืด เงาที่ไหววูบในห้องที่ว่างเปล่า และความรู้สึกเย็นวาบ ที่ไม่มีใครอธิบายได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนเล่าเรื่อง คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเปิดประตูสู่ความลึกลับ เพราะเรื่องที่กำลังจะได้ยิน อาจทำให้คุณ ไม่กล้าหลับตาอีกเลย เรื่อง สยองตึกเช่าย่านพระรามสอง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งได้พักอาศัย ที่ตึกเช่าแห่งหนึ่งในย่านพระรามสอง ซอยนี้จะเป็นซอยใหญ่ติดกับถนน ที่พักอาศัยแถวนี้เป็นตึกแถวแทบทั้งหมด บ้างก็สี่ชั้นบ้างก็ห้าชั้นแตกต่างกันไป ครอบครัวของเขาไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเขาต้องย้ายออกจากบ้านเช่าหลังเก่าเพราะเจ้าของบ้านจะขายบ้าน พ่อของเขาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับน้องชายเขาที่เช่าอยู่ตึกนี้ เพราะมีหลายชั้นแบ่งกันอยู่และแชร์ค่าห้องเพื่อที่ค่าเช่าจะได้ถูกลง และพ่อมีลูกชื่อพิมพ์ พ่อและแม่ก็พาพิมพ์เข้ามาดูที่ตึก โดยชั้นล่างอาของพิมพ์เปิดร้านเป็นร้านเกมคอมพิวเตอร์ พอขึ้นมาอีกชั้นจะเป็นชั้นลอยซึ่งเอาไว้เก็บของเป็นชั้นโล่งๆไม่มีห้องไม่รก พอขึ้นไปอีกเป็นชั้นสองอาของพิมพ์กับแฟนนอนที่ชั้นนี้ ถัดไปเป็นชั้นสามมีสองห้อง คือห้องที่ติดกับบันไดทางขึ้นมาจากชั้นสอง ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่ หน้าห้องใหญ่นี้มียันติดหน้าห้องห้าแผ่น ซึ่งยันแผ่นใหญ่มากมีทั้งยันไทยยันจีน และห้องตรงข้ามที่ติดกับบันไดทางขึ้นไปชั้นสี่ ซึ่งจะเป็นห้องเล็ก เพราะมีขนาดห้องเล็กกว่าห้องตรงข้ามมาก แม่พิมพ์เห็นห้องเล็กก็เลยบอกว่าให้พิมพ์มานอนห้องนี้ก็แล้วกันเพราะมันเล็กๆดีเหมาะกับการนอนคนเดียว อาของพิมพ์ ได้พูดขึ้นมาว่านอนห้องนี้ไม่ได้นะ แม่ของพิมพ์ก็ได้เอะใจว่าทำไมถึงให้ลูกนอนไม่ได้ แต่อาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ พิมพ์ก็เลยได้นอนห้องใหญ่ส่วนพ่อกับแม่นอนห้องข้างบนชั้นสี่ก่อนย้ายเข้าไป แม่ของพิมพ์คุยกับพ่อว่ามันแปลกๆ ทำไมห้องนั้นถึงนอนไม่ได้ พ่อพิมพ์ก็บอกว่าคงไม่มีอะไรหรอก นอนห้องใหญ่ก็ดีแล้ว เพราะห้องกว้างและมีระเบียงด้วย คืนแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่ พิมพ์เล่าว่าปกติไม่เคยนอนคนเดียวเลย นี่เป็นครั้งแรก ตอนนั้นเวลาประมาณสามทุ่ม พิมพ์อาบน้ำตัวคนเดียวแล้วนอน เพราะเหนื่อยกับการจัดของ พิมพ์นอนหลับไป พิมพ์เล่าว่ามีเสียงคนมาบิดลูกบิดประตู เหมือนพยายามจะเปิดเข้ามา พิมพ์เลยตกใจตื่น และหยิบโทรศัพท์มาดู ซึ่งเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว พิมพ์บอกว่าตื่นมาก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่ แต่ไม่ได้พูดอะไรออกไป เพราะคิดว่าคงเป็นอาหรือแม่ คงจะมาเช็คว่าพิมพ์หลับไปหรือยัง เช้ามา พิมพ์ก็ถามว่าเมื่อคืนใครบิดลูกบิดประตูห้อง คำตอบของคนในบ้านคือไม่มีใคร อาเข้านอนตั้งแต่สี่ทุ่ม ส่วนพ่อกับแม่ก็หลับเวลาเดียวกันกับพิมพ์ พิมพ์ก็งง เพราะมั่นใจว่าไม่ได้ละเมอ วันต่อๆมา ก็ยังมีเสียงแบบเดิม เวลาเดิม คราวนี้หนักขึ้น เพราะเหมือนพยายามดันประตู มีเสียงเหมือนมีอะไรกระแทกประตู เหมือนต้องการที่จะเข้ามา พิมพ์เลยกลัว ไม่กล้าลุกไปเปิดไฟดู ได้แต่นอนคลุมโปง เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ จนบางครั้ง พิมพ์มาบ่นที่โรงเรียนให้เพื่อนฟัง ว่าเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลย หลังจากนั้นครอบครัวของพิมพ์ก็เริ่มไม่สบายใจที่จะอยู่ที่นี่ ประกอบกับว่าเจ้าของตึกเขาอยากได้ตึกนี้คืน ตอนแรกที่เขาให้ช่างมาทำใหม่ เพราะจะให้ลูกชายอยู่ แต่เพราะเกิดเรื่อง และไม่ค่อยมีใครมาเช่าอยู่ ถึงอยู่ก็อยู่ได้ไม่นาน มีอาของพิมพ์ที่อยู่ได้นานที่สุด เขาจึงตัดสินใจมาขอให้ย้ายออก ครอบครัวพิมพ์ไม่ค่อยลำบาก เพราะของน้อย แต่อาพิมพ์มีของเยอะ ไหนจะของส่วนตัว คอมในร้าน เมื่อพิมพ์ย้ายออกจากที่นั่นมาแล้ว แม่พิมพ์ก็เล่าเรื่องคืนนั้น ที่พ่อลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตีสาม พ่อพิมพ์ก็พูดว่าไม่เคยคิดนะ ว่าเรื่องพวกนี้จะมาเจอกับตัว ตอนแรกพ่อของพิมพ์มีความเชื่อแบบกึ่ง ว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริง พ่อบอกว่าวันนั้นกลับบ้านมา และพ่อเดินขึ้นบันไดชั้นสี่ ประตูห้องอยู่ต่อจากบันไดเลย พ่อพิมพ์เห็นเงาผู้หญิงผิวสีดำ ดำมากๆ ผมยาวปิดหน้า ชุดขาว ยืนอยู่ตรงทางเข้าประตูชั้นสี่ มีหิ้งพระของพ่ออยู่ พ่อของพิมพ์ชอบสะสมพระ พ่อพิมพ์ก็ตกใจ แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ แล้วเดินผ่านผู้หญิงคนนั้น แล้วเข้าห้องไป เมื่อพิมพ์ได้ฟังเรื่องนี้ พิมพ์ก็ขนลุก เพราะเพื่อนของพิมพ์เคยมาทำงานกลุ่มที่บ้านพิมพ์ตอนที่พิมพ์อาศัยอยู่ที่ตึกนี้ แต่ไปตอนกลางวัน และอยู่แค่ชั้นล่างที่เป็นร้านเกมกับชั้นลอย พิมพ์คิดว่าที่พ่อพิมพ์เห็นผู้หญิงคนนั้นอาจจะด้วยพ่อของพิมพ์เป็นคนมีเซนส์ถึงได้เจอกับตัว แม้ไม่มาเป็นเสียงเหมือนคนอื่นๆเจอ ส่วนอากับแฟนของอาเขาไม่เคยขึ้นมาบนชั้นสามเลย อยู่แค่ชั้นหนึ่ง แล้วก็นอนชั้นสองแค่นั้น เพราะอาอาจจะรู้ประวัติที่นี่เลยไม่ขึ้นมาอยู่ พิมพ์เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แม่พิมพ์ก็ไม่สบายใจ กลัวว่าลูกสาวจะเจออะไร ก็เลยพาพิมพ์ไปทำบุญที่วัด หลังจากนั้น พิมพ์ก็หลับไม่ได้สบายขึ้นมาก แต่เสียงแคระประตูกับเสียงเหมือนคนกระแทกประตู ก็มีให้ได้ยินบ้างเป็นบางคืน วันหนึ่งมีคนเก็บขยะเดินเข้ามาคุยกับอาของพิมพ์ว่า ขยันจังเลย เปิดร้านทั้งวันทั้งคืน คงรวยเละ อาของพิมพ์ก็อึ้ง เพราะร้านเกมของอาเปิดถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้น นี่คือดึกสุดๆแล้ว ปกติถ้าลูกค้าไม่ได้เล่นอะไรต่อห้าทุ่มก็ปิดร้าน อาของพิมพ์ก็เลยบอกคนเก็บขยะว่าผมปิดร้านตั้งแต่ห้าทุ่มนะลุง ดึกสุดก็ไม่เกินเที่ยงคืนครับ ลุงตาฝาดหรือเปล่า ลุงแกก็ได้เถียง จะตาฝาดอะไร ฉันยืนเก็บขยะหน้าร้าน ข้างในร้านมีผู้หญิงผมยาวกับเด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้ อาของพิมพ์ก็ไม่ได้พูดอะไรกลับไป อาของพิมพ์เป็นคนที่ไม่มีลูก เพราะแฟนของอาของพิมพ์มีความผิดปกติที่มดลูกทำให้ไม่สามารถมีลูกได้ จากเรื่องที่คนเก็บขยะเล่าให้ฟัง แม่ของพิมพ์ก็ไม่สบายใจ บวกกับสิ่งที่พิมพ์เจอด้วย แม่เริ่มสงสัย อาก็เงียบไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟัง พ่อของพิมพ์เองก็ว่าแม่คิดมากไป ไม่มีอะไรหรอก ต่อมาพิมพ์ได้ลูกแมวจรจัดมาเลี้ยง พิมพ์เลยเอาขึ้นมาอยู่ด้วยที่ห้อง เพราะห้องของเธอกว้าง ตอนหัวค่ำพิมพ์จะเปิดประตูแล้วดูทีวี ส่วนแม่ก็จะอยู่ที่ชั้นลอยทำกับข้าว อากับแฟนจะอยู่ชั้นล่างเพื่อดูร้านเกม ส่วนพ่อของพิมพ์ทำงานกลับดึก ระหว่างที่พิมพ์ดูทีวีอยู่ ลูกแมวที่อยู่กันก็มีอาการแปลกๆ จู่ๆมันก็เดินเข้าไปใกล้ๆประตูห้องแล้วร้องขู่ มันทำท่าทางเหมือนกำลังกลัวอะไร พิมพ์เลยเดินไปอุ้มแมวมา และพูดว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลย จะร้องทำไม เพราะข้างนอกก็ไม่มีใครเลย ชั้นสามที่อยู่ก็มีแค่พิมพ์กับแมว ตอนนั้นเองพิมพ์ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าลูกแมวยังคงไม่คุ้นที่อยู่ แต่ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวที่แมวแสดงอาการแบบนี้ บางครั้งแมววิ่งหนีไปทางประตูระเบียง เหมือนกับว่ามีใครไล่มัน ทั้งทั้งที่ก็ไม่มีใครเลย พิมพ์เองก็เริ่มกลัวและไม่กล้าอยู่ชั้นสามคนเดียว บางครั้งพิมพ์ต้องเปิดไฟทั้งชั้นเพื่อลดความน่ากลัวลง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พิมพ์เล่าว่าเธอเดินขึ้นบันไดจากชั้นสองมาถึงชั้นสาม จู่ๆก็เหมือนมีอะไรผลักพิมพ์ให้ตกบันได แต่โชคดีที่มือพิมพ์จับราวบันไดไว้ได้ทัน แต่เอวของพิมพ์ก็กระแทกกับราวบันไดที่เป็นส่วนโค้ง ทำให้เธอเจ็บปวดไปหลายวันเลย พิมพ์บอกว่ามั่นใจเลยว่าเธอไม่ได้สะดุดหรือลื่นอะไรทั้งนั้น แต่ถามว่าอะไรผลักเธอตกบันไดลงมา เธอก็ไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ แม่ของพิมพ์ก็สั่งให้ระวังเวลาเดินขึ้นและลงบันได เหตุการณ์ก็เป็นประมาณนี้มาเรื่อยๆ จนพิมพ์ทั้งชินและเรื่องเสียงลูกบิดประตูห้องนอนของพิมพ์ เรื่องที่คนในละแวกบ้านเห็นร้านเกมของอาเปิดตอนตีสามถึงตีสี่ ซึ่งความจริงอาของพิมพ์ปิดร้านตั้งแต่เที่ยงคืน ถึงจะเหลือลูกค้าอยู่ แต่ก็จะบอกว่าร้านจะปิดแล้ว ลูกค้าก็จะกลับบ้าน อาของพิมพ์เปิดร้านที่ตึกนั้นมาเป็นเวลาเจ็ดปี ค่อนข้างมีความสนิทกับลูกค้าที่มาเล่น ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำ วันหนึ่งที่พิมพ์ซื้อขนมข้างบ้านอยู่ เขาก็ถามว่าเป็นยังไง อยู่ได้ไหม ปกติดีไหม พิมพ์เองก็งง แต่ก็ตอบไปว่าอยู่ได้ ไม่มีอะไร ป้าที่ขายของก็บอกว่าดีแล้ว แกก็พูดว่าพิมพ์เป็นเด็กดี ไม่มีอะไรมาทำร้ายพิมพ์ได้หรอก เนื่องจากร้านขายของบ้านพิมพ์ เป็นป้าคนจีนแก่ๆสองคน บางครั้งที่ไปซื้อของ พิมพ์ก็จะไปช่วยป้าแกยกของ จัดของอยู่เป็นประจำ พิมพ์เป็นผู้หญิงตัวเล็ก แต่เธอมีน้ำใจกับทุกคนมาก ช่วยอะไรได้ เธอก็จะช่วย จากเหตุการณ์นั้นก็ไม่มีอะไรมาก อาจจะด้วยเพราะพิมพ์ชินกับการอยู่ที่นี่แล้ว จนมาวันหนึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชั้นสี่ เป็นชั้นที่พ่อกับแม่ของพิมพ์นอนอยู่ วันนั้นก่อนนอน แม่ของพิมพ์ก็ล็อกห้องปกติ โดยล็อกกลอนและลูกบิด และกลอนที่เป็นกลอนล็อกยาว อยู่ๆคืนนั้น พ่อของพิมพ์ก็เกิดร้อน ลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตีสาม ห้องน้ำชั้นสี่ ตำแหน่งจะตรงกับห้องเล็กชั้นสาม ซึ่งเป็นห้องที่ตรงข้ามกับห้องนอนของพิมพ์ หลังจากที่พ่อพิมพ์อาบน้ำเสร็จ อยู่ๆก็มีเสียงลูกบิด แม่พิมพ์ก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วอยู่ๆกลอนที่เป็นกลอนยาว มันเด้งออกจากตัวล็อกเอง แม่ของพิมพ์เริ่มใจไม่ดี แม่พิมพ์เลยลุกไปล็อกกลอนยาวอีกที พ่อพิมพ์กลับมานอนที่เตียง เสียงลูกบิดยังคงดังอยู่เรื่อยๆ เริ่มทำให้เกิดความรำคาญ พ่อของพิมพ์จึงลุกขึ้นไปใช้มือตบประตูหนึ่งครั้ง แล้วล็อกกลอน แล้วพ่อก็กลับมานอน จากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลย พ่อของพิมพ์บอกกับแม่ว่าอย่าเล่าเรื่องนี้ให้พิมพ์ฟัง เพราะเดี๋ยวพิมพ์จะกลัว เช้ามาห้องเล็กที่ชั้นสามเกิดน้ำขัง เนื่องจากท่อระบายน้ำที่ต่อมาจากชั้นสี่เกิดรั่ว ทำให้มีน้ำขังในห้องเล็กที่ชั้นสาม แม่ของพิมพ์ก็จัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยเหมือนเดิม นอกจากนี้พิมพ์ยังเล่าว่าเวลาไปอาบน้ำบนชั้นสี่ ซึ่งปกติพิมพ์จะอาบน้ำที่ชั้นสอง วันนั้นเธออยากลองอาบชั้นสี่ เพราะชั้นสี่มีอ่างอาบน้ำ ตามประสาผู้หญิงก็อยากแช่ตัวขัดตัว แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิด พิมพ์รู้สึกว่าระหว่างที่เธออาบน้ำเหมือนมีคนจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ทำให้เธอเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ กลัวด้วย เธอจึงรีบอาบน้ำแล้วลงมา พิมพ์เล่าต่อว่า เวลาที่นอนไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน บางครั้งเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระชากเธอ ความรู้สึกเหมือนมีคนมาดึง ทำให้เธอตื่นกลางดึก หรือตื่นเวลาที่หลับพักผ่อนตอนกลางวัน ซึ่งเป็นแบบนี้ประจำ พิมพ์บอกแม่ว่าเหมือนมีใครมาดึงพิมพ์ให้หลุดออกจากร่างเลย ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้น ทำให้พิมพ์สะดุ้งตื่นทุกครั้ง แม่พิมพ์ก็เริ่มกังวลใจ เพื่อนของแม่พิมพ์เลยพาไปหาร่างทรง และคำตอบที่ได้คือ ร่างทรงบอกว่ามีผู้หญิงตายทั้งกลม เขาอยู่ที่นั่นมานาน จนกลายเป็นเจ้าที่ของที่นั่นไปแล้ว ให้เขาออกไม่ได้หรอก ทำได้แค่ทำบุญ หรือเอาของไปเซ่นไหว้ แม่ของพิมพ์ก็ช็อกไปเลย กลับมาบ้านเลยเรียกอามาคุย อาจึงยอมเล่าให้ฟัง อาบอกว่าได้ยินเรื่องนี้มาจากคนที่อยู่รอบๆตึกนี้ ว่าตึกนี้เคยมีคนตาย ตึกนี้เคยเป็นตึกที่เถ้าแก่ทำเกี่ยวกับการเย็บผ้า มีคนงานเยอะ แต่ด้วยเศรษฐกิจไม่ดี จึงต้องปิดกิจการไป และมีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งยังไม่ย้ายออก เพราะรอสามีมารับ ส่วนลูกจ้างคนอื่นๆ ทยอยออกจนหมดแล้ว ทำให้เจ้าของตึกเข้าใจว่าไม่มีคนอยู่แล้ว จึงล็อกประตูจากด้านนอก และพอมารู้อีกที ก็ตอนที่สามีของผู้หญิงคนนั้นมารับเธอ และพบว่าเธอกลายเป็นศพไปแล้ว หลังจากนั้นเจ้าของตึกก็ได้ทำบุญ และเชิญพระมาสวด เชิญสินแสมา แต่เหมือนจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะผู้หญิงคนที่ตายยังอยู่ในตึกนั้น ตรงห้องเล็กชั้นสาม คือห้องที่พบศพเธอ และอาเล่าต่อว่า หากใครเข้ามาเช่าอยู่ที่นี่ ก็จะอยู่ได้ไม่นาน บางคนขนข้าวของออกไปตอนกลางดึกเลยก็มี มีครั้งหนึ่งที่เจ้าของตึกจ้างคนงานมาทำสายไฟใหม่ คนงานก็นอนห้องเล็กนั้น และเขานอนกับภรรยาเขา คนอื่นๆที่เป็นลูกน้องเขาก็ไปนอนอีกห้อง เขาเล่าว่าแฟนนอนฝั่งซ้ายมือ กลางคืนเขาหันไปทางขวา เขารู้สึกเหมือนมีคนนอนอยู่ข้างๆอีกฝั่ง ก็เลยลืมตาแล้วมอง ปรากฏว่าไม่ใช่แฟนของเขา แต่เป็นเงาผู้หญิงผมยาว ผิวดำ เพียงเท่านั้น แกลุกขึ้นไปปลุกแฟนกับลูกน้อง และขนของกลับเลย ตอนนั้นเวลาประมาณตีสอง หลังจากครอบครัวของพิมพ์รับรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่ ครอบครัวของพิมพ์ก็รีบเร่งหาที่อยู่ใหม่ และรีบย้ายขนของออกจากที่นี่โดยทันทีและไม่คิดจะหวนกลับมาอีกเลย และนี่คือเรื่องราวจากหลอนเล่าเรื่อง ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหลอนเล่าเรื่อง เพราะเรื่องต่อไปอาจทำให้คุณนอนไม่หลับไปทั้งคืน แล้วเจอกันคลิปหน้า ถ้าคุณยังกล้าฟัง ขอบคุณที่รับชมนะครับ